อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่พวกเราทุกคนจะ พร้อมใจกันเข้ามานั่งสงบจิตสงบใจที่จะอ่านพระคัมภีร์และ อธิษฐานและอ่านคำประกาศ ของพระวจนะของพระเจ้า ที่มีต่อเราในทุกๆวัน ในโรมบทที่ 12 ข้อ 2 อย่าลอกเลียนแบบ อย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ในสดุดีบทที่ 105 ข้อ 4 จงแสวงหาพระยาเวห์และพระกำลังของพระองค์ แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เสมอ อาเมน ให้เรามา ฟังในคำ ป่าวประกาศ ของพระเยซูที่มีต่อเรา คำป่าวประกาศเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ถ้าประชากรของเราผู้ซึ่ง เขาเรียกกันโดยนามของเรานั้นจะถ่อมตัวลงอธิษฐานและแสวงหาหน้าของเราทั้งหันเสียจากความชั่วของพวกเขา เราก็จะฟังจากสวรรค์ และจะให้อภัยแก่บาปของเขา และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย พระเจ้าทรงพระประสงค์ที่จะให้พวกเรา รู้ว่า ความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมสมบูรณ์เพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกเรา อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี 2 พงศาวดารบทที่ 7 ข้อ 14 โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 27 ฉบับมาตรฐาน โดยความเชื่อในพระคริสต์เพียงผู้เดียว ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความหยิ่งจองหอง และสวมเอาความถ่อมใจของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความอิจฉา และสวมเอาความพึงพอใจของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความละโมบ และสวมเอา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความตะกละไม่รู้จักพอและสวมเอาความรู้จักพอของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความใคร่และสวมเอาความบริสุทธิ์ของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความโกรธและสวมเอาความเมตตาปราณีของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความเกียจคร้านและสวมเอาการปฏิบัติรับใช้ของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งคำกล่าวใส่ร้ายและ สวมเอาการอวยพระพรของพระคริสต์เข้ามาในข้าพเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาประกาศในพระวจนะของพระองค์ให้พวกเราทุกคนรู้จักถ่อมใจ ทิ้งความเย่อหยิ่งจองหอง ทิ้งความอิจฉา ทิ้งความละโมบ และ พอในใจในสิ่งที่มีอยู่ไม่ตะกะ และ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน รักทุกคนช่วยเหลือทุกคน ไม่โกรธไม่เกลียด ละทิ้งความโกรธ สวมเอาความเมตตาปราณีของพระคริสต์ไว้ในใจของพวกเราทุกคน แล้วก็ละทิ้งความเกียจคร้าน และสวมเอาการปฏิบัติรับใช้พระคริสต์ไว้ ในร่างกายของพวกเราทุกๆคน ข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะเชื่อและไว้วางใจในพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาคอยตักเตือนสั่งสอนลูกทุกคนตลอดมาขอพระองค์ได้ทรงเมตตา แก่ลูกทุกๆคนที่พระองค์จะทรงประทานให้เต็มล้นไปด้วยพระพรแห่งการเยียวยารักษามีความรักมั่นคงบริบูรณ์มีสติปัญญาและเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเติมลูกทุกคนให้เต็มล้นไปด้วยความแสนดีและความรักความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อลูกๆทุกคนด้วยเถิด ลูกเชื่อในแผนการในชีวิตของลูกจะสำเร็จเป็นจริง พระเจ้ามีคำตอบสำหรับลูกๆทุกคนในปัญหาที่ลูกทุกคนเผชิญอยู่ ขอพระเจ้าทรงเมตตาชำระบาปของลูกทุกคนที่ได้ทำไป ขอพระองค์ทรงประทานความรักชำระบาปที่ลูกทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบาปอันใดก็ตาม ขอพระองค์ได้ทรงชำระด้วยพระโลหิตของพระองค์ที่ลูกทุกคนจะได้สะอาดและบริสุทธิ์เหมือนพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนจะเชื่อฟังและเดินตามทางของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะไม่ทอดทิ้งลูกอยู่กับลูกทุกคนตลอดไปอวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จตามที่ลูกทุกคนอธิษฐานทูลต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ